ค่ำคืนที่ไฟคบส่องสว่างเพียงเล็กน้อยในกระท่อมกลางป่า เสียงหัวเราะแปลกๆ และกลิ่นควันจากไฟย่างบางอย่างที่ไม่คุ้นเคยลอยมาตามลม ผู้เดินทางที่พลัดหลงในดินแดนแปลกตา อาจขนลุกซู่เมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังเข้าใกล้ดินแดนของเผ่ากินคน ตำนานที่ผู้คนทั้งโลกเล่าขานว่ามีอยู่จริงในหลายทวีป เรื่องเล่าเหล่านี้บางครั้งฟังดูน่าขนลุก บางครั้งก็เกินจริงราวนิยาย แต่ความจริงก็คือคำว่าเผ่ากินคนไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อความสยองขวัญเพียงอย่างเดียว หากแต่มีรากเหง้าจากวัฒนธรรม ความเชื่อ การเอาตัวรอด และบางครั้งก็เป็นผลสะท้อนของความเข้าใจผิดที่เรามีต่อชนเผ่าอื่น คำว่า cannibalism ในภาษาอังกฤษมาจากคำว่า Carib หรือคนเผ่ากริบในแถบแคริบเบียน เมื่อคริสโตเฟอร์ โคลัมบัส และนักเดินเรือยุโรปยุคบุกเบิก เล่าถึงชนเผ่าที่อาศัยอยู่ในหมู่เกาะเหล่านั้น พวกเขาได้บรรยายว่าชาวเผ่าเหล่านี้กินเนื้อมนุษย์ ทำให้ชื่อของเผ่ากลายเป็นคำเรียกทั่วไปของพฤติกรรมอันน่าหวาดหวั่น แต่คำบอกเล่าของนักสำรวจเหล่านั้นจริงแท้เพียงใด ก็ยังเป็นข้อถกเถียงมาจนปัจจุบัน เพราะบ่อยครั้งการกล่าวหาว่าเป็นเผ่ากินคน ถูกใช้เพื่อทำให้ชนเผ่าหนึ่งดูป่าเถื่อน และทำให้การยึดครองหรือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ถูกทำให้ดูชอบธรรม ในแอฟริกา เรื่องเล่าเผ่ากินคนปรากฏอยู่ทั่วไปในบันทึกของนักเดินทางยุโรป ศตวรรษที่ 19 เต็มไปด้วยบันทึกที่พูดถึงชนเผ่าที่ลึกลับในคองโกและอูกันดา บางเผ่าถูกกล่าวหาว่ามีพิธีกรรมที่ต้องกินศัตรูเพื่อรับพลังชีวิต บางแห่งเชื่อว่าการกินหัวใจหรืออวัยวะสำคัญ จะทำให้ผู้กินได้รับความกล้าหาญและพลังจากศัตรู แม้หลายบันทึกอาจเกินจริง แต่ก็สะท้อนให้เห็นว่าความเชื่อเรื่องการกินเนื้อมนุษย์ เชื่อมโยงกับพิธีกรรมและความเชื่อในพลังเหนือธรรมชาติ ที่โอเชียเนีย โดยเฉพาะเกาะปาปัวนิวกินี การกินเนื้อมนุษย์เคยเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมจริงๆ เผ่าฟอร์มีประเพณีกินเนื้อศพของเครือญาติในการไว้ทุกข์ เพื่อเป็นการเชื่อมโยงวิญญาณและความทรงจำของผู้ตายกับคนที่ยังอยู่ แต่ประเพณีนี้เองทำให้เกิดโรคประหลาดที่ชื่อว่าคูรู ซึ่งคล้ายโรควัวบ้าเพราะเชื้อโปรตีนผิดปกติสะสมในสมองจากการกินเนื้อเยื่อประสาทมนุษย์ ทำให้ผู้ป่วยค่อยๆ เสียการควบคุมร่างกายและเสียชีวิต เรื่องนี้จึงกลายเป็นหลักฐานยืนยันว่าเผ่ากินคนบางเผ่าเคยมีอยู่จริง ไม่ใช่เพียงตำนาน ส่วนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรื่องเล่าของเผ่ากินคนปรากฏอยู่ในป่าใหญ่ของบอร์เนียวและสุลาเวสี มีบันทึกของชาวตะวันตกที่กล่าวหาว่าชาวไดยักและเผ่าอื่นๆ เคยมีพิธีการตัดหัว และบางครั้งกินศัตรูเพื่อแสดงชัยชนะ แต่เมื่อมองด้วยสายตาของนักมานุษยวิทยาสมัยใหม่ หลายเรื่องเป็นการตีความเกินจริงของนักสำรวจผู้หวาดหวั่น บางเผ่ามีเพียงพิธีกรรมตัดหัวศัตรูเพื่อข่มขวัญ ไม่ได้กินเนื้อจริงๆ อย่างที่เล่ากัน ส่วนทวีปอเมริกาก็มีเรื่องเล่าเช่นกัน ชนเผ่าบางกลุ่มในอเมซอนถูกกล่าวว่ามีการกินศัตรูในสงครามเพื่อดูดซับพลัง แต่หลักฐานที่ชัดเจนยังคงเป็นที่ถกเถียง นักประวัติศาสตร์บางคนชี้ว่าเป็นเพียงเครื่องมือของชาวยุโรปในการสร้างภาพชนพื้นเมืองให้ป่าเถื่อน เพื่อทำลายความชอบธรรมของพวกเขา ขณะเดียวกันก็มีบันทึกของนักวิจัยภาคสนาม ที่พบร่องรอยพิธีกรรมเกี่ยวกับเนื้อมนุษย์อยู่จริง สิ่งหนึ่งที่ชวนให้ขนลุกคือ การกินเนื้อมนุษย์ไม่ได้เกิดเฉพาะในเผ่าพื้นเมือง หากแต่ยังเกิดขึ้นในสถานการณ์สุดขีดของมนุษย์ เช่นเมื่อเผชิญความอดอยากหรือการติดอยู่กลางหิมะโดยไม่มีอาหาร กรณีที่โด่งดังคือโศกนาฏกรรมเที่ยวบิน 571 ของอุรุกวัยในเทือกเขาแอนดีส เครื่องบินตก และผู้รอดชีวิตไม่มีอาหาร พวกเขาถูกบีบให้ต้องกินศพเพื่อนเพื่อมีชีวิตรอด เรื่องนี้ถูกเล่าขานและสร้างเป็นหนังเพื่อสะท้อนคำถามที่น่าหวาดหวั่นที่สุดว่า มนุษย์เราจะทำอย่างไรเมื่อสัญชาตญาณการเอาตัวรอดแข็งแรงกว่าศีลธรรม เมื่อย้อนมองประวัติศาสตร์ เราจะพบว่าคำว่าเผ่ากินคนมีสองด้าน ด้านหนึ่งคือความจริงในบางวัฒนธรรมที่เคยใช้การกินเนื้อมนุษย์เป็นพิธีกรรม อีกด้านหนึ่งคือภาพลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำให้คนอื่นดูป่าเถื่อนและด้อยค่า ความน่ากลัวของมันจึงไม่ใช่แค่กัดกินเนื้อสด แต่เป็นเครื่องมือทางสังคมและการเมืองที่ทรงพลัง หากถามว่าปัจจุบันยังมีเผ่ากินคนอยู่ไหม คำตอบคือแทบจะไม่มีเหลืออยู่แล้วในความหมายดั้งเดิม ประเพณีเหล่านี้ถูกยกเลิกไปนานเพราะศาสนา กฎหมายและการแพร่กระจายของวัฒนธรรมใหม่ แต่เรื่องเล่าและตำนานยังคงอยู่ และยังถูกใช้เป็นแรงบันดาลใจในหนังสยองขวัญ วรรณกรรม และเรื่องเล่ารอบกองไฟ ความน่าสนใจอยู่ตรงที่เรื่องเล่าเผ่ากินคนยังทำให้คนเราขนลุกได้เสมอ ทั้งๆ ที่ในชีวิตจริงเราแทบไม่เคยเจอ สิ่งนี้อาจบอกว่ามันสะท้อนความกลัวลึกที่สุดของมนุษย์ คือการถูกทำให้เป็นเพียงอาหาร ความจริงที่ว่าเราสามารถกลับไปอยู่ในห่วงโซ่อาหารได้ทุกเมื่อถ้าสถานการณ์บีบคั้น ความรู้สึกนี้เองที่ทำให้คำว่าเผ่ากินคนไม่เคยตายจากความทรงจำของโลก ท้ายที่สุดเรื่องเล่าเผ่ากินคนจึงไม่ใช่แค่ตำนานสยอง แต่คือประตูที่เปิดให้เราเห็นด้านมืดของมนุษย์ ทั้งในแง่วัฒนธรรม ความเชื่อ และสัญชาตญาณดิบที่ยังซ่อนอยู่ในทุกคน อาจไม่มีใครอยากยอมรับว่ามนุษย์คือสัตว์ที่เคยกินกันเอง แต่ความจริงก็คือในหน้าประวัติศาสตร์ และในเงามืดของป่าลึก เคยมีเสียงหัวเราะรอบกองไฟที่เต็มไปด้วยกลิ่นควัน และความจริงที่เราไม่กล้าเอ่ย